มื้อนี้มาตามแม่ไพโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันดีคักฝันว่ามีคนเอาเงินให้เพิ่นจะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
จ้า
มื้อนี้มารถกับแม่ตุ้ยมาตามคนสุดท้ายมือหวยออกเลย
เออ
หวยออกแล้วค่ะมื้อนี้
ตามวันที่สิบหก สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดเด้อนะครับ พี่น้องก็เขียวมาหลายคนอยู่คอมเมนต์มาอยู่ว่ามาตามแม่ไพ่โค้งสุดท้ายแน่แม่ไพ่โค้งสุดท้ายแน่เพิ่นขอว่าจักงวดอะไรแม่ตุ้ยสามงวดซ้อนหรือสองงวดซ้อน
สามงวดซ้อนบ่จ้า
สามงวด
สามงวดหนึ่งงวดสี่เนาะ
สามงวดซ้อน
งวดสี่มัน
งวดสี่
เอาไปได้เด้อพี่น้องอีแม่ข่อยฝันดีครับก็ฝากมาลงให้ญาติพี่น้องบ่ได้นะครับก็คือว่าล่ะแนวให้แม่นมาว่านก็บ่ได้ตัวนี้
บอกบ่ได้เพราะคันคืนนี้
เด้ เอาเพราะว่าหัวแตะฝัน
ฝันเมื่อคืนเด้ต้องย้ำน้อยๆว่าสิว่าหมอเรื่องมาตามซาเนี่ยว่าแม่นนะครับให้มาเมื่อวานก็บ่ได้คือเก่า
เพราะว่าเพิ่นฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนเนาะ
ฝันคืนนี้
เอาแม่ว่าฝันฝันเลย
ฝันว่าเห็นผู้เฒ่าสองคนเอาเงินสองบาทมาให้บัดนี้ก็ได้เอาเอาคือให้หน่อยแต่สองบาทหนึ่งเอาก็จังเอาไหมฝันนะจังเอาอีกวางเสียผู้เฒ่าสองคน
ให้สองบาท
เอาซ้ำนี้สักก่อนเดี๋ยวเสียมาให้ไม่ดอกวางสิล่ะเสียมาให้ที่หลังวางสิล่ะเอาซ้ำนี้ก่อนเงินสองบาทนึงไหม
เด้อ
ได้ให้ข่อยไหมข่อยก็ได้เอา
อืมเป็นเหรียญหรือเป็นยังไงเป็นเหรียญสองบาทป่ะ
เป็นเหรียญ เหรียญสองบาท
สองบาทก็สิเป็นเหรียญตัวน่ะสองบาท
แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นได้ว่าถ้าเอาที่หลัง
อืม
เดี๋ยวมาให้อีกอยู่เพิ่นวาจั่งสิจะเอาให้อีกอยู่เอาซ้ำนี้ก่อนก็ให้หน่อยแท้ซั่นดอกว่าถ้าเอาไหมว่าซั่นว่าเอาอีกที่หลังว่าซั่นจักที่หลังหยังดอกว่าบ่ฮู้
อืม
ก็สิมันได้เงินเลขก็บ่ฮู้ล่ะ
ครับบ่ได้เห็นพศเห็นหยังเนาะยายเนาะ
บ่
อืมเห็นเท่านั้นเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าซ้ำนี่แต่ยายฝัน
ส่ำนี้แหล้ว
ผู้เฒ่าสองคน อายุประมาณเท่าไหร่ยาย
ผู้เฒ่าติ
เอออายุประมาณเท่าไหร่
โอ้เฒ่า อีกแล้ว
เอาเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนซ้ำอันผู้เฒ่าเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ยาย
ผู้เฒ่าติ
ครับ
โอ้ยก็สิหกสิบกว่าพู้นแหล้ว
หกสิบก็ถือว่าเฒ่าอยู่เนาะ
แม่นก็ผมหงอกพู้นล่ะ
หกสิบกว่าซ้ำอีหลีวะผมบอกเลยบ่
พญาลีหกพญาลีหกสิบแปดแล้วเด้อ
ผมหงอก
เออบ่ไอ้เฒ่าบางคนก็
พร้อมพ่อใหญ่ดวงแต่พ่อใหญ่ลี
อืม
เด้ หกสิบแปดปีพญาลี
นะครับ
ของ
อัน
ของพ่อใหญ่ดวงนั่นเกิดวันที่สิบไปวันที่สิบ
เจ้ฮะ
ลูกเพิ่นซื้อแบตเตอรี่หมดซุคน
หนึ่งศูนย์
สิบล้วนๆ
อืมว้ยสิบ่ได้ฝากสิบสติยายบ่คักบัดนี้
สิบล้วนๆลูกเพิ่นเอาหมดเลย
เด้ อืมบ่ได้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับความฝันเฮาบ่เนี่ย
บ่
เว้าให้ฟังซื่อ
เอาฟังคือว่าเพิ่นเพิ่นไปวันที่สิบ
เออ
ตาย
อันว่างแม่นบ่ได้คือว่าว่าง
เกิดกับวันที่สิบเอาก็บ่กดวะ
เอ้อสร้างเพิ่นเถอะ
เด้เอาเพิ่นเว้าไปเด้อืมนะครับ นี่ล่ะมา
ไปวันที่สิบเกิดวันที่สิบลูกเพิ่นเอาเบิดเลย
วันเกิดกับวันตายมื้อเดียวกัน
อืม
เออมันตาย
ก็น่าสนอยู่เด้เนาะแล้วแล้วพศได้เลยอายุเราเท่าไหร่
เกิดพร้อมพญาลีไหม
เอ้าพร้อมพญาลี
เด้ 2,500 ตัวนี้
สองพันห้าร้อยห้าศูนย์เห็นบ่เอา
อายุ 68
เออเออคืออยู่
อืมเอา50ตัวนี้
แบบพญาลีฝัน
ห้วยฝ้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
เอาเขียนเขียนเขียนไว้ตัวไว้สิบ่เขียนก็เขียนเลยดอก
ตัวใด
นั่นจั่งซั้นเดะล่ะ
ก็มันก็สิหลายไหม
นี่แล้วอันวันที่10เนี่ยบ่เขียนอันที่น้อยเขาเจ้าพอได้
เอาเอาเอาแต่สิบติ
เออยายว่ามัก10ญาติตายพญดวง
อืม
เกิดพศ
สองพันห้าร้อย
2500อืมหาพี่น้องมาหาศูนย์นำหมดดอก อืมแต่ทำนี่ละ
เอออาจสิถือได้อเนาะ50 เนาะ
อายุหกสิบแปดเอออันนี้เขียนเบิ่งย้ายสวนเราก็ได้สวนน้ำก็เลยได้เขียนตัว ตัวรักเขาก็สองเก้านี่ล่ะแค่ตีว่าได้เอาสันเอารูปหมองตีเขาตัว
ก็บ่ได้ไปตีนำหมู่เขาเจ้าซื้ออยู่นี่
บ่ผู้เฒ่าได้ไหม
โอ้ผู้เฒ่าก็ตีเก้านั่นแหล้ว
ผู้เฒ่าสองคนเนี่ย
เฒ่าสองคนสองเก้า
เอาเงินให้สองบาทเนี่ย สองเก้าบ่
แม่นตีสองเก้า
อืมเมื่อรวยแทนไปสามตัวเลือกเอาสองใส่ตื้อใหม่
สองตึม
ว่าสองบาทเนาะเป็นสองสองเก้าเนาะ
แม่น
ตัดเหลือสองเก้าตัวเดียว
อืม
แล้วก็สองศูนย์
สองศูนย์
สองบาทเงินสองบาท
มันสองบาท
ตัวเดียวเนี่ยก็เอาศูนย์ใส่
มันกลมจ้ะ
เออ
มันเป็นกลมๆจ้ะ
บ่ว่าแม่นบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวกันกับกลม
เอ๊ะ
อิหยังก็สร้างให้มีตัวเดียวศูนย์ใส่
โอ้ยถ้ามีเลขตัวเดียวคือเอาศูนย์ใส่
แต่เอา
เออ
สองบาท
มารวยเดี๋ยวเขาก็บ่พลาดเดะเนาะ
อืม
สองบาท
อิหยังก็สร้างไม่ตุ้ย
สองบาท
บ้านเลขที่แปดซื้อก็ต้องเอาศูนย์ใส่
เอ๊ะ
อืม
บ้านเลขที่เจ็ดซื้อก็เอาศูนย์ใส่
ติ
เออ
ว่าซั่นติ
เออถ้า ถ้าตัวเดียวคือเอาศูนย์ใส่อย่างเดียว
แมน ตัวเขาได้เงินสองบาทเนี่ยเขาก็ต้องเอาศูนย์ใส่คือกันเพราะมันเลขตัวเดียว
อืม เออ
เขานับเลขเขานำสี่ได้ไหมตุ้ยศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เด้ให้เขาเขียนเขาเขียนสี่เด้
เออแม่น เริ่มแต่ศูนย์พู้นล่ะเออ
อ่าเขาจะไล่สี่ที่ไรนะครับนั่นก็เป็นเทคนิคเนาะเขาก็เสริมให้นะครับ
อืม
แต่ว่าแม่ไพ่มักก็มุงคือสองเก่าตัวเดียวแคน
แม่น
เพิ่นก็เลยบอกเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นมาล่ะว่าพี่น้องเพิ่นพญดวงน่ะตายวันที่สิบเกิดกับวันที่สิบ
สองเก้า อืม
พศเพิ่นพร้อมกับพี่ลี่
ปั๊มไปลี
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยโอ้ศูนย์ศูนย์ตัว
คือสามสิบสองพันห้าสิบ
โอ้สองพันห้าร้อยเนาะแล้วต้องสองห้าศูนย์ศูนย์ตัวเนี่ย
เขียนผิด เอาห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ใส่อีกหม้องอะ
อืม เป็นยังก็มา
เอ้า ศูนย์ศูนย์หมดติแล้วนี่
เอาห้าร้อยไหม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีไหม
ศูนย์สองตัวน่ะ
ไอ้ซ้ำพยลี่เนี่ย
เกิดพศ
อืม
พร้อมพญาลีนี่ก็
ว่าให้มักสองหาก็มักสองหาก็หาศูนย์แต่แล้วศูนย์ศูนย์มามักเลยไม่ตื่นวันเนี่ย
เอ้
แม่นอีหลีเลย
ศูนย์ศูนย์บ่คือติ
ฮะ
ศูนย์ศูนย์ก็บ่มัก
มักห้าศูนย์แต่ก่อน
มักหาศูนย์ก็สองศูนย์นั่นแหล้ว
อืม
เนาะ
มัก 50
ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อนะครับวันนี้ก็บอกให้ฟังซื้อดอก อืมเอาตามนี้พี่น้อง
50 53ไปซั่นล่ะ
เฝ้าโชว์เฮาเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้นำแม่ไพ่วันนี้
แม่นมันสิช้าเวลา
ครับเอาสรุปนะครับ ว่าสรุปสรุปแล้วเว้ยเดี๋ยวว่าสรุปก็สรุปไปซะเดี๋ยวพี่น้องสิได้ซะ เอานะครับยายฝันหน่อยๆนะครับฝันว่าผู้เฒ่าสองคนมาให้เลขให้เงินสองบาท
จ้า แม่น
ยายอะไรเอาวะ
ได้เอา
เดี๋ยวเอาเนาะ
เอาเขาสิมาให้ใหม่เขาว่านั่นเอาส่ำนี้ก่อน
อืมอืม ครับยายก็มักสองเก้าเนาะ
เขามักสองเก้าว่าผู้เฒ่า
มาเลยได้ว่าเอาเงินสองบาทไหนตื้มให้เป็นสองสองเก้า
แม่น
แต่ว่าสองบาทเดียวไอ้สองตัวเดียวเนี่ยคือเอาศูนย์ใส่
แม่น
เนาะส่วนใหญ่บอกถึงพี่น้องตายวันที่สิบเกิดวันที่สิบเกิดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีได้นะครับเราบอกเรียงพี่น้องเราตายเนาะลูกเต่าก็ซื้อเขาเจ้าซื้อเบิดมันมาใหญ่
แม่นซื้อเบิด
อืมซื้อหนึ่งศูนย์หลอนๆเลยวะ
10ดอลลาร์เลยล่ะ
เจ้เอาขอสู่ฟังเนาะหามาแล้วก็จะซื้อเด้อนะครับ
จ้าเว้า กันมักว่า เพราะว่าเขาเจ้าซื้อหลายแบตเตอรี่นั่น
เมียไพ่อายุเท่าไหร่แล้ว
69
หกสิบเก้าเนาะประมาณเนี่ย
ประมาณนี้73
เจ็ดสิบสามเนาะยายฝันว่าประมาณตายเนาะ
70 74อย่าง
เจ้เจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะประมาณเนาะ
แม่น
มีฝันหนึ่งยายฝันว่าเราตายเด้ ไม่นี่ก็โชว์เลยซะแล้วอยู่จะ
ตายแล้ว ตายค่อยติดแต่แปดอยู่
มันบ่เห็นเด้ว่าหั่น
เออเด้ข้างในเด้อโชว์เลยบ่เห็นเลยว่า
แต่มันน่าเห็น
เอามัน
ชัวร์เนาะ
ได้ยัง
สะท้อนแสงเนาะมันมันเป็นขาวจากภาคอยู่
เอาไหมเอาไง เอาโชว์ไหมแต่แต่แต่โชว์ละ
ทอดจัง
เอาเว้ารถโชว์ไหม
ก็ก็นึกว่าถ้าโดนแล้วก็นั่นแล้ว
นั่นเห็นบ่ว่ามันเห็นบ่มัน
จากหันทางหุ่นตัว
เพิ่นว่า
ว่ามันสะท้อนแสงท่านนี่ก็เออเออ
เพิ่นว่าจะเฮ็ดแหม่
โอ้
เห็น
ย
ผู้หนึ่งบอกไปฮอดอันใส่ผู้หนึ่งว่าจะสิว่า
บ่มันสะ เออว่าแต่เห็นดำแสดงว่ามันสะท้อนแสง
มาเบิ่งกันนี่มันมารวยกับ
ยังบ่เห็นอีกอยู่
กระแตแน
บ่เบิ่ง่
แม่คุณตุ้ยเป็นตุ้ย
มันอันมันสะท้อนแสงมา
หมอแต่แน่แม่เอาแต่หน้าจอหน่อยโอ้
ก็แต่สิยกผู้หนึ่งเว้าจนจบ
เอามันมันคือบ่เห็นมันเป็นนำหยัง
มันสะท้อนแถวกระแตมันโฟกัสเกินโฟกัสเนี่ย
มันสะท้อนแสงแม่ยายไผมันบ่เห็นเขาสิว่าแม่ใหญ่นี่โชว์หยังเห็นแต่ขาวจากปาก
เออเออ เอาเอาลงไว้แล้วสัน
ติ
ไม่ใช่
เอาเอา
เขาสิว่าเห็นขาวๆบ่เห็นเลขเด้ว่าหั่นขาวจากปาก
เออ เอาขอโทษพี่น้องเด้อนะครับ มัน
มันบ่เห็นเลข
มันสดๆร้อนๆเด้อฝ้าวพร้อมเคยธรรมดาก็จะไม่เด้
ฟ้าว ต้องฟ้าว
เอ้า
แม่น
แต่ว่าเนี่ยเขาญาติพี่น้องไปเห็น
บ่บ่ไม่ดอก
อืม
ญาติมาทำการพี่น้อง
เห็นไปบัดนี้
เห็นแล้วเอา
เต้
อืมญาติมาทำการพี่น้องก็เลยบ่ตัดบ่ลบดอกน้องไปตุ้ยเนาะเพราะว่ามันมันด่วนแล้ว
งาน
อืม
อือมันด่วนแล้ว
มันสิซ่าพี่น้องบ่ได้เห็นเลข
ผู้หนึ่งบอกจนว่าจบแล้วผู้หนึ่งว่าแต่กลาง
แต่จะเรียกว่าละ
ไปนำกันกันมารุ่นนัดกันเดียวกันเด้อ
บ่แม่นแล้วเฮาเพิ่นก็เพิ่นก็บ่บอกเฮาสิเข้าว่าบ่เห็นเลขก็บ่บอกเฮา
มันบ่เห็นเลขแหมว่าหั่น มันขาวจากผากอยู่เขาสิว่าแม่ใหญ่นี่โซ่หยังคือบ่มีหยังมันบ่เห็นเด้ว่าเห็นแต่ขาวจาก
ธรรมดาก็จะไม่ล่ะพี่น้องขอโทษขออภัยบ่เอาไม่ดอกเพราะว่า
บ่บ่เอาดอกไป
อืมจะ
มันฟ้าวเนาะ
มันฟ้าวสิฟ้าวไปลง
มันฟ้าวเป็นโลกเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เห็น
บ่เห็นเลข
อ่าขอโทษขออภัยเด้อนะครับเป็นจังใดก็ได้
ขาวจากผาก เออมันยังบ่เห็นอีกเด้
โฟกัสแต่โฟก
โฟกัส
ัสเออ แต่ทีนึง
แต่ว่ารูปคนมืดเห็นเอาไหมเอา
เอาว่าเป็นหยังดอกเอาสั่นละอืม แต่โฟกัสเด้อนะเอาแบบเพื่อตื้อแล้วก็ท่านเก่งขอโทษขออภัยเด้อถามเราก็บ่ถามผม
มืดคืออยู่แต่ว่า
อืมบัดเฮาเว้าจังซี่แล้วมันแต่ละโชว์ไงเฮาก็เลยได้เรียกได้ได้สวนกันเนาะเมื่อกี้เนาะเอานะครับ สรุปว่าแม่ไพ่งวดนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าสองคน เอาเงินมาให้สองบาทเพิ่นว่าต้องมาเอาไม้เนาะ
แม่น
จ้างเอาไม้นะครับ มาเลยตีให้ว่าเป็นสองสองเก้านะครับแม่ไพ่มักสองเก้ามาเลยว่าสองบาทสองเนี่ยคือเลขสองตัวเดียวสองบาทเนี่ยเอาศูนย์ใส่
อืม อืม
ให้เลขตัวเดียวศูนย์ใส่นะครับ ก็เลยเป็นสองศูนย์นะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสองสองเก้าสองเก้าแล้วก็สองศูนย์ส่วนญาติว่าพี่น้องเล่าตายนะครับ คือพญาดวงเนี่ยเพิ่นเกิดวันที่สิบตายวันที่สิบนะครับ เกิดพศสองห้าศูนย์ศูนย์อายุหกสิบแปดปี ลูกเพิ่นซื้อเบิดสุคนว่าหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับ ก็เลยลงให้ให้
ตื้อสิบตัวเดียวนั่นล่ะ
อืมให้โชคให้มานเนาะ
จ้า
ในว่าสุฟังกันนะครับขอบคุณแม่ไพ่หลายนะครับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะครับธรรมดาไก่ไก่สิทายไม่ดอก
จ้า
อันนี้มันญาติพี่น้องบ่ได้ก็
มันสวยแล้ว
ต้องฟ้าวมันสวย
อ่า มันฟ้าวเนาะ
สิฟ้าวไปลง
มื้อนี้ก็ถือว่าเลี้ยวๆตลกตลกๆหน่อยจะเครียดเนาะเอาแตะเลขไปโหลด 229เนี่ย
อย่ามันแย่เตะ
มันบ่
ให้โชคโชคหมานครับ สวัสดีครับ
มันบ่เห็น。